บริษัทไทยซอฟต์แวร์เอ็นเตอร์ไพรส์เนี่ยเราก่อตั้งเมื่อปี 2541 นะครับ ในช่วงแรกเนี่ยอุปสรรคปัญหาส่วนใหญ่ก็จะเป็นเรื่องของการ หาทีมงานนะครับหาความต้องการแล้วก็เรื่องของเงินทุนนะครับแต่ปัจจุบันเนี่ยปัญหาไปอยู่ที่เรื่องของการละเมิดลิขสิทธิ์นะครับ จริงๆแล้วเนี่ยก็คือซอฟต์แวร์ที่ถูกละเมิดเนี่ยเป็นซอฟต์แวร์จากต่างประเทศอย่างที่ละเมิดกันอยู่ก็คืออย่างของ Microsoft Adobe Symantec แต่จริงๆแล้วเนี่ยผลกระทบส่วนใหญ่เนี่ยจะตกกับผู้ประกอบการซอฟต์แวร์ไทยมากกว่านะครับเพราะว่าการละเมิดลิขสิทธิ์ซอฟต์แวร์ต่างประเทศเนี่ย จะส่งผลถึงตัวเจ้าของบริษัทเองเนี่ยค่อนข้างจะน้อยเพราะว่าเขาทำตลาดทั่วโลกในขณะที่ผู้ประกอบการซอฟต์แวร์ไทยเนี่ยตลาดของเราคือเมืองไทยเท่านั้นนะครับ เมื่อถูกการละเมิดในเมืองไทยปุ๊บเนี่ยตลาดทั้งหมดที่เรามีอยู่เนี่ยก็จะหายไป ในการต่อสู้กับการละเมิดลิขสิทธิ์ในปัจจุบันเนี่ยสำหรับผมคือผู้ประกอบการซอฟต์แวร์ถือว่าเป็นความจำเป็นอย่างยิ่งนะครับเพราะว่าถ้าการละเมิดลิขสิทธิ์มีในอัตราที่สูงอยู่ปัจจุบันและก็สูงมากขึ้นเนี่ยผู้ประกอบการซอฟต์แวร์อย่างผมหรือว่าบริษัทซอฟต์แวร์ไทยๆทั่วไปเนี่ยก็จะอยู่ไม่ได้นะครับอุตสาหกรรมซอฟต์แวร์เมืองไทยก็จะหายไป ถ้าผมได้มีโอกาสพบผู้ประกอบการที่ละเมิดลิขสิทธิ์ซอฟต์แวร์ของผมนะครับผมอยากจะบอกว่าคุณทำธุรกิจผมก็ทำธุรกิจนะครับคุณอยากให้ธุรกิจของคุณอยู่รอดผมก็อยากให้ธุรกิจของผมอยู่รอดนะครับถ้าคุณได้ใช้ซอฟต์แวร์ของผมแล้วทำให้ธุรกิจคุณมีประโยชน์ไม่ว่าจะเป็นด้านใดด้านหนึ่งก็อยากให้คุณซื้อซอฟต์แวร์ของผมไปใช้อย่างถูกต้องนะครับเพราะว่าถ้าผม ได้รายได้จากคุณผมสามารถจะทำซอฟต์แวร์เพื่อมาทำให้ธุรกิจของคุณเติบโตมากยิ่งขึ้นขอบคุณมากครับ